สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับหนุ่มโคราชพาแซบนะครับคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซบนะครับวันนี้บ่าวเกียงจะพามากินนี่เลยครับนี่ตำตีนไก่นะครับน้ำปลาร้านัวๆนะครับใส่น้ำปูนำนะครับ ใส่น้ำปูก็ อาหารทางเหนือนะครับจะมีรส เค็มๆนัวๆนะครับผักแก้มบ่มีอย่างหลายครับนี่ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักแพ้วนะครับผักแพ้วปลูกไว้หน้าบ้านนะครับเนาะมีมะเขือ นะครับแล้วก็มีอันนี้ นะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรเนาะไอ้ต้นกระลูกกระเจี๊ยบหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีมะระนะครับมา แซ่บๆนำกันครับ หิวละหิวละ อืมมา แซ่บๆเด้อตีนไก่ไอ้ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับกำลังเปื่อยพอดีเนาะ อ่ะ อืม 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 เข้มข้นมากพี่น้อง อืม เนี่ย ตีนไก่อะไปศัลยกรรมมาเรียบร้อยนะครับ <laughs> ตัดเล็บให้อย่างดีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองท้องด้วยขนมจีนก่อนเนาะ ลองท้องลองท้องก่อนนะครับเนาะ ข้าวเช้า อืม ใช้ซ่อมเดือเนาะ อืม อ่ะพี่น้อง อืม อืม มาเด้อมาเด้อตีนไก่อวบๆใหญ่ๆ อืม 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 แล้วก็หมุนพี่น้อง <laughs> ขนมจีน อ่ะ อืม นัวขนาด อืมเริ่มเผ็ดแล้วครับ <laughs> พริกสามสิบกว่าเม็ดนะครับมีพริกแห้งนะ อืม ผักแพ้วกินกับอะไรก็อร่อยเนาะยิ่งกินกับลาบเป็นสุดยอด อืม เข้มข้นแซ่บมากพี่น้อง มาเด้อบรรยากาศยามเช้าเนาะมีแต่อวบๆทั้งนั้นเลย ตีน ฮะ อืม อืม มาต่อพี่น้อง บ่าวเกียงหนีไปเอา ไอ้ แนวแก้เผ็ดเด้อนะครับ น้ำตาลสด สามขวดห้าสิบนะครับ มาแก้เผ็ดแนวแก้เผ็ด มา มีแนวแก้เผ็ดละ อืม ขนมจีนหน่อย ฮะ เลอ พี่น้องต่อ อืม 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 ชื่นใจมากเลยครับน้ำตาลสด เริ่มอิ่มแล้วนะครับถ้าไม่หมดก็ต้องขอโทษโปรดอภัยด้วยทำเยอะ <laughs> ข้าวเช้ากินไม่ค่อยได้เยอะเนาะเพิ่งกินกาแฟมา อ่ะต่อพี่น้อง อืม อืมครับ เอา <coughs> อิ่มละ อืมหวาน พี่น้อง อิ่ม อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ